คือเครื่องเสียงเนี่ย มันต้องไล่จากข้างบนลงมาข้างล่างใช่ปะ
ใช่
ข้างบนนี่คือต้องเป็นอะไรก่อน
ปีก่อน
pre ก่อน คือ pre ก็เป็นตัวนี้ สายสัญญาณเข้า
ใช่
pre cross เนาะแล้วก็ ค่อยมาแยก เข้า power
เข้า power แต่ละตัว
กลาง power แต่ละตัว
อันนี้เล่นแบบง่ายๆเลย
อันนี้แบบง่ายๆเลย แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามันมี
มี EQ
EQ
มี cross
มี cross อีกก็
แล้วก็เอา pre ไปเข้า EQ ก่อน
pre ไปเข้า EQ
แล้ว EQ ก็มาเข้า cross
EQ มาเข้า cross
cross เข้า power
cross เข้า power แล้วก็ค่อยต่อจาก power ไปที่ลำโพง
ใช่
นั่นเองนะครับผมง่ายนิดเดียว ฟังดูแล้วง่ายมากอันนี้ volume จะคุมเลยใช่ไหมครับ
เป็นไฟต้องนั่งเป็นใบ ต้องนั่งเป็นใบน่ารำคาญไม่อยากเอามาเลยแม่คุณเลยลอยให้นอนอยู่บ้านมาแล้วลำคาญมา
ต้องเปิดประมาณเท่าไหร่ ต้องเปิดประมาณเท่าไหร่
เบสเปิดเกือบสุดก็ได้
เกือบสุดก็ได้
อ่า
ไม่ต้องกลัวว่า
เดี๋ยวเราปรับที่ปีอยู่แล้วไง
อ๋อ คุมไว้ตรงนี้อยู่แล้ว
ใช่